สนับสนุนโดย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
เราสงสัยว่าตรงเนี้ยที่เขาขุดบ่อเนี่ยเป็นน้ำบาดาลจริงหรือเป็นเขาสำรวจแร่ทองคำ
จับตาปปช.ตรวจสอบทุจริตซื้ออาชญาบัตรเหมืองทองข้ามชาติ
มันมีการสังเกตน้ำบาดาลแต่จริงๆแล้วกรมน้ำบาดาลรับรองมาว่ามีการสำรวจน้ำบาดาลแค่2บ่อ แต่ว่า200บ่อเฉพาะสระบุรีเนี่ย มันน่าจะเป็นบ่อสำรวจแร่ทั้งหมด
นโยบายสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำ 12 จังหวัดจะเดินหน้าหรือไม่
นะคะให้ท่านบอกกับเรายืนยันเจตนารมณ์เราอยากฟังจากเสียงรัฐมนตรีว่าท่านยังเดินหน้าต่อไหมเรื่องนโยบายแร่ทองคำและการสัมปทานแร่ทองคำต่อไปเนี่ยกับ12จังหวัดเนี่ย
สวัสดีครับพบกับรายการรักโลกและผมทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยนะครับผลกระทบทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆข้างเหมืองทองชาตรีรอยต่อ3จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์กลายเป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี 2553 แล้วครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่จะกล้าฟันธงชัดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเกิดจากเหมืองทองคำหรือว่าเกิดจากอะไร จากผลกระทบทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้นะครับก็พัฒนากลายเป็นความขัดแย้งระหว่างคนในหมู่บ้านกับผู้ประกอบการเหมืองแร่ทองคำและระหว่างคนในหมู่บ้านด้วยกันเองจากความขัดแย้งในระดับพื้นที่เวลานี้พัฒนากลายเป็นความขัดแย้งในระดับนโยบายที่คนเกือบทั้งประเทศออกมาต่อต้านครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับก็มีกลุ่มมวลชนที่เกี่ยวข้องอยู่ในเรื่องของเหมืองทองอยู่ด้วยกัน3กลุ่มหลักๆครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มคนรักเหมือง กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ได้รับประโยชน์จากการทำเหมืองแร่ส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานของบริษัทที่ทำเหมืองครับและแน่นอนพวกเขาสนับสนุนนโยบายการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำต่อไป ส่วนกลุ่มที่2เป็นกลุ่มคนที่ขออพยพออกจากพื้นที่ครับกลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่เต็มๆ แต่ว่าเคยคัดค้านมานานแล้วจนคัดค้านไม่ไหวและขอเรียกร้องให้รัฐอพยพพวกเขาออกจากพื้นที่ ส่วนกลุ่มคนที่3คือกลุ่มคนที่คัดค้านนโยบายการทำเหมืองแร่ พวกเขา เป็นกลุ่มคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเหมืองทองคำชาตรีจังหวัดพิจิตรรวมไปถึงประชาชนที่ถูกระบุในร่างนโยบายการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำทั้ง 12 จังหวัด ข้อเรียกร้องของพวกเขาเหล่านี้ก็คือให้ยุติการให้สัมปทานเหมืองทองรวมไปถึงการปิดกิจการบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชน และช่วงนี้นะครับเราจะย้อนกลับไปดูต้นตอของปัญหาที่เหมืองทองชาตรีจังหวัดพิจิตรกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นแนว
เป็นครั้งแรกที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ลงพื้นที่ตรวจสอบผลกระทบเหมืองทองพิจิตรที่มีการร้องเรียนเรื่องผลกระทบมานานหลายปี ชาวบ้านกลุ่มแรกที่นางอัชกาเดินทางไปพบ คือกลุ่มต่อต้านเหมืองทอง พวกเขารวมตัวกันอยู่บริเวณอบต.เขาเจ็ดลูก เพื่อยื่นข้อเสนอ7ข้อ หนึ่งในนั้นคือขออพยพออกจากหมู่บ้าน
ซึ่งในน้ำตามธรรมชาตินี่ซึ่งเมื่อก่อนมันก็คือปกติ แต่เดี๋ยวนี้ก็กลายว่าไปตรวจแล้วไปเจอโลหะหนักในน้ำในตะกอนดิน ในบ่อน้ำตื้นนะคะ เจอแล้วที่ผิวดินก็เจอ เพราะฉะนั้นต้นไม้พืชผักที่มันดูดขึ้นไปเลี้ยงลำต้นมันเนี่ยมันก็ดูดเอาสารพวกนี้เข้าไปด้วย แล้วเราเป็นชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เราก็ไม่รู้ เราก็เก็บผักสวนครัวเก็บผลไม้เก็บแถวนี้กินหมดเลย พอเก็บกินมันก็ไปเป็นห่วงโซ่อาหารที่ไปอยู่ในเลือดของเรา
ครับยังไงช่วยเหลือชาวบ้านหน่อยนะครับ
มานิต ลำพศรวัย 62 ปีคนนี้ อาศัยอยู่ห่างจากเหมืองทองคำเพียง 300 เมตร เขาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ลุกขึ้นพูดต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ถึงความเดือดร้อนที่ทนมานานหลายปี จนกระทั่งถึงวันที่ขอร้องให้อพยพ
ทุกวันนี้ชาวบ้านได้เสี่ยงมาก มันอยู่ไม่ได้แล้วทุกวันนี้พวกเราชาวบ้านนะใครอยู่ได้ก็ปล่อยเขาอยู่ไปแต่ผมอยู่ไม่ได้ก็เอาผมออกไปมันก็จบครับ
We commenced our first commercial gold production for the Chatree South Project.
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2544 บริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชน สัญชาติออสเตรเลีย เริ่มถลุงแร่และประกอบโลหกรรม โดยได้รับใบรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมระดับสากล ดำเนินการในทุกขั้นตอน ปัจจุบันกำลังการผลิตของเหมืองทองชาตรีนะครับ มีกำลังการผลิตสินแร่อยู่ที่ 6.2 ล้านตันต่อปี ในจำนวนนี้จะนำไปผลิตเป็นโลหะทองคำมากกว่า 130,000 ออนซ์ต่อปีครับ แล้วก็ยังนำไปผลิตเป็นโลหะเงินมากกว่า 1 ล้านออนซ์ต่อปีด้วย เนื้อที่ที่ได้รับใบประธานบัตรทำเหมืองเป็นแหล่งแร่ทองคำที่เรียกว่าชาตรี ครอบคลุมพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ รวม 3,900 ไร่ ใบประธานบัตรเหมืองทองชาตรีเหนือจะหมดอายุลงในปีพ.ศ. 2571 ส่วนใบประธานบัตรเหมืองทองชาตรีใต้จะหมดลงในพ.ศ. 2563 แต่การคัดค้านของชาวบ้านรอบเหมืองเริ่มต้นราวปี 2553 มีการฟ้องศาลปกครองให้ระงับใบประธานบัตรของบริษัทอัครา เนื่องจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้เหมืองได้รับผลกระทบทางสุขภาพ
บางครั้งมันก็เป็นที่โคลนมาบางครั้งมันก็เป็นคล้ายๆที่กระหมิ่นเป็นชิ้นเป็นตอนอย่างนั้นอ่ะ
ปัญหาน้ำกินน้ำใช้เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตมากที่สุด เกิดผื่นคันในชาวบ้านหลายคน มีคนตายบ่อยขึ้น ชาวบ้านหมู่ที่ 9 ตำบลเขาหม้อเริ่มทยอยขายที่ดินให้เหมืองและอพยพย้ายออก
จบมาจบสุปัญญาไง
นี่คือสภาพโรงเรียนบ้านเขาหม้อในปัจจุบัน โรงเรียนแห่งนี้อยู่ใกล้เหมืองทองคำมากที่สุด ผู้ปกครองพาเด็กๆย้ายออก กลายเป็นโรงเรียนร้าง มกราคมปี 2558 สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผยผลตรวจเลือดชาวบ้านรอบเหมืองแห่งนี้ พบว่าจากตัวอย่าง 731 คน มี 483 คนที่มีโลหะหนัก สารหนู และแมงกานีสในร่างกายสูงเกินค่ามาตรฐาน
ต่ำกว่า 0.05
การแก้ไขปัญหาของจังหวัดพิจิตรในเวลานี้ คือการแจกคูปองแลกซื้อผักจากพื้นที่อื่น นำมาจำหน่ายให้ เพราะพื้นดินและแหล่งน้ำมีสารปนเปื้อน
ทั้งหมด 3 ข้อที่ว่ามานี้จะต้องรายงานให้กับกพรทราบภายใน 15วัน
ชาวบ้านร้องเรียนปัญหาไปในหลายหน่วยงาน
ผมรู้สึกว่าถ้าผล
และการร้องเรียนครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ชาวบ้านยื่นหนังสือต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นำมาสู่การตั้งคณะกรรมการ 5 ฝ่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา แต่ผ่านไปแล้ว 1 ปียังไม่สามารถหาสาเหตุว่าผลกระทบเกิดจากอะไร
เรามาดูชื่อยาดูอะไรแล้วมันก็ไม่ใช่
มันมาจากตรงไหน มันก็มีไม่มีกี่ประเด็นแมงกานีสทำไมขึ้นมา สารหนูทำไมขึ้นมาไซยาไนด์ที่พบในเลือด ชัดค่ะ มันค่อนข้างชัด แต่เรากล้าฟันธงตรงประเด็นไหม ขอบคุณค่ะ
นอกจากจะมีกลุ่มที่ต่อต้านเหมืองแล้ว ยังมีชาวบ้านอีกกลุ่มที่สนับสนุนเหมืองทอง
เรื่องผลกระทบนั้นผมยังมองไม่เห็น
ชาวบ้านหมู่ที่ 3 บอกว่า ผลกระทบจากเหมืองยังมองไม่เห็น
นะครับในเรื่องของความเป็นจริง
ทั้งนี้บริษัทอัคราสนับสนุนการศึกษาให้ลูกหลานในชุมชน ชาวนาคนหนึ่งในจังหวัดพิจิตรบอกว่า
เรามาส่งเสริม
หลังมีข่าวผลกระทบเหมืองทองออกไป
ทุกพื้นที่ครับเหมืองทอง
ข้าวที่ปลูกในนาขายไม่ได้
คนกินบอกว่าปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย มันเกี่ยวกับเหมืองทองเนี่ยผมบอกไม่ได้เกี่ยวอะไรครับเหมืองทองก็คือเหมืองทอง เราเลือกไม่ได้ครับ เราเลือกไม่ได้ที่ จะให้ เหมืองทองออกไปจากที่นี่มันคงยากลำบากแต่เรามีวิธีการที่จะปลูก อาหารให้ปลอดภัยได้ อยากจะให้แก้ข่าวให้หน่อยนะครับว่าคนพิจิตรเสียหายครับวันนี้ผมมา พูดนะครับก็อยากจะให้ช่วยหน่อยนะครับเพราะว่าขอยืนยันว่าข้าวพิจิตร ปลอดภัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา1ชุด ดึงกระทรวงที่เกี่ยวข้อง 5 กระทรวงเข้าร่วมคณะทำงาน รวมทั้งผู้นำประชาชนในพื้นที่ทั้งฝ่ายคัดค้านและสนับสนุน โดยนำข้อมูลจากคณะทำงาน 5 ฝ่ายที่คสช.ตั้งขึ้น มารวบรวมวิเคราะห์และตรวจน้ำรอบเหมืองซ้ำอีกครั้ง คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเรื่องผลกระทบได้ว่าเกิดจากอะไร
จริงก็ ตั้ง เป้าหมายไว้1 เดือนนะคะก็กลับไปเนี่ยก็คงจะต้องรีบประชุมเพราะว่าเท่า ที่ลงพื้นที่เนี่ยก็เห็นว่ามีหลายจุดมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะมีการ ลงมา
ตัวอย่างผลกระทบที่เกิดขึ้นในเหมืองทองคำชาตรีจังหวัดพิจิตรทำให้ประชาชนที่ถูกระบุลงในร่างสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำทั้ง 12 จังหวัดออกมาส่งเสียงเรียกร้อง ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็เคยมีการล่ารายชื่อถึง 27,000 รายชื่อเพื่อยื่นต่อนายกรัฐมนตรีและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาประชาชนเหล่านี้ได้ทวงถามความคืบหน้าความชัดเจนว่าจะยุติหรือเดินหน้านโยบายเหมืองทองคำที่กระทรวงอุตสาหกรรมครับ ชาวบ้านผู้คัดค้านนโยบายทองคำจำนวนราว 300 คนจากหลายจังหวัดที่ถูกระบุในจังหวัดเป้าหมายร่างนโยบายการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำเข้ายื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมสำเนารายชื่อ 27,522 รายชื่อที่เคยยื่นต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อคัดค้านนโยบายสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำ
ก็ผมมีอำนาจเต็มในตรงนี้ควบคุมตรงนี้แล้วอ่ะคุณก็ต้องส่งตัวแทนไปคุยคุณคุยกับผมไม่ได้แล้ว ผมเชิญไปทั้งหมดไม่ไปมุกมิบกับท่านสองคนอ่ะเข้าใจเราเป็นคนไทยด้วยกัน ใช่ไหมแล้วคุณมากีดขวางการจราจรอะไรอย่างนี้
และนี่เป็นบรรยากาศช่วงหนึ่งระหว่างแกนนำชาวบ้านและรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่เป็นตัวแทนเข้าเจรจาเพราะว่าชาวบ้าน
วันนี้เราเอาคนพิโลกมาเนี่ยเยอะมากนะคะผู้ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำเนี่ยนะคะให้ท่านบอกกับเรายืนยันเจตนารมณ์เราอยากฟังจากเสียงรัฐมนตรีว่าสิ่งที่ท่านเห็นแล้วเนี่ยท่านยังเดินหน้าต่อไหมเรื่องนโยบายแร่ทองคำและการสัมปทานแร่ทองคำต่อไปเนี่ยกับ12
อยากคุยกับรัฐมนตรีเพียงคนเดียว
ถ้าเรามีข้อมูลชัดเจนรัฐบาลบอกยังไง โอเค อุตสาหกรรมว่าอย่างนั้น <laughs> วันแรกที่เริ่มประชุมแล้วเนี่ย30 วันท่านอยากเห็นความ ก้าวหน้า แล้วก็ถ้าเสร็จได้ให้เสร็จ นะครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วคณะรัฐมนตรีมีมติให้ชะลอการออกอาชญาบัตรสำรวจแร่เพื่อให้มีการศึกษาข้อมูลด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนก่อนการตัดสินใจ กระทั่งปี 2554 กระทรวงอุตสาหกรรมออกประกาศนโยบายสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำ พร้อมจัดทำแผนการพัฒนาแหล่งแร่และอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากแร่ทองคำ 4 ด้าน ได้แก่การนำเสนอนโยบายให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาการเร่งพิจารณาคำขออาชญาบัตรพิเศษและประธานบัตรที่ค้างไว้ การเปิดประมูลในพื้นที่ที่รัฐเป็นผู้สำรวจ และการเพิ่มมูลค่าเพิ่มด้วยการทำโลหะทองคำบริสุทธิ์หรือการรีไฟน์ทองคำภายในประเทศ หากนโยบายนี้ผ่านขั้นตอนประชาพิจารณ์ก็จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีเป้าหมายภายในปี 2558 เมื่อผ่านการพิจารณาแล้วก็จะสามารถออกอาชญาบัตรและประธานบัตรต่อไปได้ ข้อมูลจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมระบุว่า มีคำขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจแหล่งแร่ทองคำค้างอยู่ 177 แปลง ในพื้นที่ที่สายแร่ทองคำพาดผ่าน ทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี จันทบุรี สระแก้ว ระยอง สุราษฎร์ธานี และจังหวัดสตูล รวมพื้นที่ 1,600,000 ไร่ บริษัทที่ยื่นคำขอส่วนใหญ่เป็นบริษัทลูกของบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชน จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรีเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกระบุในร่างนโยบายสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำนะครับ ชาวบ้านที่นั่นก็พบว่าที่บ้านของตัวเองก็มีแร่ทองคำอยู่ด้วยจริงๆ ช่วงหน้าสำรวจความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่ยังไม่มีเหมืองทองคำ
เหมืองแร่มันต้องระเบิดใช่ไหมล่ะ ทีนี้วัวน่ะแค่ได้ยินเสียงพลุเสียงประทัดมันก็ตกใจแล้ว แล้วนับภาษาอะไรกับเสียงระเบิด
ตรวจสอบทุจริตสำรวจแร่ผิดกฎหมาย จังหวัดพิษณุโลก สระบุรี และลพบุรี
การได้มาซึ่ง ใบอนุญาตหรือว่าการดำเนินการเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย มันไม่ถูกต้อง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการรักโลกนะครับ การตั้งอนุกรรมการตรวจสอบกรณีทุจริตเหมืองแร่ทองคำของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยพบว่ามีหลักฐานว่าอาจมีการโอนเงินจากประเทศออสเตรเลียเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อประโยชน์ในการขออนุญาตสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำเราจะลองรวบรวมข้อมูลและลงพื้นที่เพื่อไขความจริงในเรื่องนี้ครับ ร่องรอยการสำรวจแร่ทองคำถูกพบบริเวณป่าเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ของกรมป่าไม้ตำบลวังยางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก เดิมทีที่ดินบริเวณนี้เคยเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน ชายชราคนนี้คือนายคอยพรมธนาอายุ 74 ปี เขาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ใช้ประโยชน์จากที่ดินผืนนี้ ปลูกพืชไร่ทำสวนโดยมีการเสียภาษีบำรุงท้องที่หรือภาษีดอกหญ้ามาเป็นเวลานาน ก่อนที่กรมป่าไม้จะขอคืนพื้นที่ตรงนี้ปลูกป่าเมื่อปี 2549
ใส่ลูกน้องตัดทางแปลงทางว่าทองนี่มันยุ่งอะไรเขามีกล้องเขาย้ายไปเลยนะ ส่องไปว่าที่นี้มีละมีนี่ก็ เขาเลยมาเจาะดูเลย
ลุงเห็นเขาเจาะเลยเหรอ
เห็นโอ้ยผมก็เห็นเลยฮะมันมีเคียงใหญ่เลยเคียงสวรรค์มันรถนั่นมันห่างมันส่งเนาะเอาสวรรค์ใส่นี่ก็ ปั้นเลย เขาเอาจนน้ำออกนะของมันได้มีน้ำมันได้ปุ๊บนะเขากันไว้เขาเอาน้ำมาใส่ไป ใส่ที่สวรรค์ปั้นนะ
พอลุงเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไงก็อยู่เฉยๆเนาะ เจ้าอีรู้คิดยังไง เขาก็เอาทองไปเขาเอาไปทองเอาไปงั้นนะ ที่ไผ่ที่ไผ่นึงก็สร้างเฮ้ยว่าซื้อทีซื้อถังเนี่ย มัน ไปเจาะเอาฟรีๆเลย
ร่องรอยการสำรวจแร่ยังถูกพบอีกหลายจุดบริเวณรอยต่อจังหวัดสระบุรีและลพบุรี ที่ถ้ำโพสีนวล ตำบลลำสมพุง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พบหลุมเจาะแบบเดียวกันกับที่พบที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก พระอาจารย์เขียวสมุหนะจาโร ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ เล่าย้อนให้ฟังว่าราวๆปี 2556 มีเจ้าหน้าที่ทั้งกรมป่าไม้ กรมที่ดิน และชาวต่างชาติเข้ามาขอขุดเจาะน้ำบาดาล แต่พระอาจารย์เขียวคิดว่าไม่น่าจะใช่
เอาเราผมหลวงพ่อก็ไม่รู้ว่ามันสำรวจยังไงยังไงได้ยินว่าเจาะน้ำเราก็ดีใจใช่ไหมถามว่า ไอ้บริษัทนี่มาเจาะเนี่ยเขาจ้างมาเท่าไหร่บอก200,000มาเจาะน้ำเอ้ยก็ดีใจแล้ว200,000ใครไม่อยากได้น้ำ แต่ว่ามันผิดสังเกตทำไมมาเจาะตรงนี้ไอ้ตรงที่เราให้บอกไปเจาะทำไมไม่ไป นะหลวงพ่อจะให้เจาะฝั่งทางโน้นทางหน้าถ้ำมันเป็นที่ราบหน่อยแล้วก็
นั้นเป็นตาน้ำแน่นอน
มันอาจจะมีตาน้ำตรงนั้นไม่เอามาเจาะตรงนี้เขาบอกตรงนี้แหละ ทั้งที่ตรงนี้มันเป็นโพรงหมดน้ำมันไหลลงหมด
นี่คือส่วนหนึ่งของชั้นหินที่เจาะลึกลงไป พระอาจารย์เขียวสามารถเก็บมาได้เพียงชิ้นเดียว เพราะทุกชิ้นถูกเก็บไปหมด เช่นเดียวกับชาวบ้านกลุ่มนี้ที่รวมตัวกันพาเราไปดูบ่อสังเกตการน้ำบาดาลที่เจาะในหลายจุดบริเวณไร่อ้อยของชาวบ้าน รอยต่อจังหวัดลพบุรีและสระบุรี พวกเขาไม่เชื่อว่านี่เป็นบ่อสังเกตการน้ำบาดาล ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ามีการเก็บตัวอย่างชั้นหินไปด้วยเหมือนกัน
พอเจาะได้หนึ่งก้านเขาก็จะใส่ถุงพลาสติกไว้ถุงขนาดนี้นะก็ไม่รู้กี่ถุงนะตั้งเอาไว้แล้วก็ถึงกำหนดเขาก็มาเอาถุงไป
ในถุงนั้นมีอะไร
กระทั่งจนเสร็จแล้วก็หินที่มันเจาะขึ้นมา
ย้อนดูเอกสารรายงานของบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชนเมื่อปี 2556 ระบุชัดว่าหนึ่งในพื้นที่ขอสำรวจแร่คือจังหวัดพิษณุโลก ลพบุรีและสระบุรี ซึ่งนี่อาจเข้าข่ายกระทำความผิดเนื่องจากยังไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีให้ถูกต้องตามพรบแร่พุทธศักราช 2510 เราสอบถามเรื่องนี้กับอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
มากมายจนสามด้าน มีการสำรวจนะผมเข้าใจว่ารูปเหล่านั้นเนี่ย
ได้รับคำตอบว่าเป็นการสำรวจเจาะน้ำบาดาล
ที่เขายื่นมาก็คือที่เราก็ไปตรวจสอบนะฮะก็พบว่ามันเป็นเรื่องของการเจาะสำรวจของกรมน้ำบาดาลที่จังหวัดสระบุรีเองครับนะฮะกรมน้ำบาดาลที่เขาไปเจาะสำรวจหรือ
พิษณุโลกก็เช่นเดียวกัน
ที่พิษณุโลกเนี่ยเป็นข้อมูลที่ ไม่ชัดเจนนะฮะที่เราดูเราไม่เห็นตรวจสอบข้อมูลที่ชัดเจนพี่น้องประชาชนก็คงต้องช่วยกันว่าแจ้งความดำเนินคดีเลยแจ้งมาที่กรมก็ได้เราจะไปตรวจสอบให้
ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าตรวจสอบได้ว่ามันมีการสำรวจแร่ผิดกฎหมาย สมมุติว่ามีบริษัทหนึ่งเนี่ยกระทำการดังนี้พิสูจน์ได้แล้วเนี่ย ทางรัฐมนตรีอธิบดีเนี่ย จะต้องยกเลิกเพิกถอนประทานบัตร ยกเลิกคำขอยกเลิกประทานบัตร คือมันผิดหมวด 3 หมวด 4 ซึ่งมันเป็นอำนาจและหน้าที่ของอธิบดีและรัฐมนตรี ซึ่งถึงณเวลาเนี่ยยังไม่มีใครดำเนินการตรงนี้เลย เราก็เลยเอาเรื่องเนี่ยเข้าสู่ปปช.
แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้หากเมื่อมีการตรวจสอบของทางปปช.เราก็ยินดีพร้อมที่จะส่งข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ทางปปช.เพื่อตรวจสอบครับ นะครับ
เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2558 ปปช.ได้ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนกรณีทุจริตเหมืองทองคำหลังพบการโอนเงินจากประเทศออสเตรเลียมายังประเทศไทยที่อาจเป็นไปเพื่อประโยชน์ในการขอใบอนุญาตสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำ จากคณะกรรมการหลักทรัพย์และการลงทุนของประเทศออสเตรเลีย อีกทั้งปปช.ได้รับข้อร้องเรียนว่าการทำเหมืองแร่ทองคำดังกล่าวก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพของประชาชนจากการปนเปื้อนของสารพิษในแหล่งน้ำและนาข้าวมาตั้งแต่ปี 2553
ในเมื่อมันมีการตั้งข้อ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ทางกลต.ไทยส่งเรื่องมาให้เราตรวจสอบดูซิ ว่ามันเป็นไปอย่างที่ มีการตั้งข้อสังเกตไหมว่าอาจจะมีการให้สินบนกับเจ้าที่ของประเทศไทย อย่างนี้เนี่ยนะเรานิ่งอยู่ไม่ได้แล้ว เราจะบอกโอ้ย เป็นเรื่องของออสเตรเลียกับไทยจะดำเนินงานไม่ได้แล้วเรื่องมันมาถึงเราแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการปปช.จึงเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเป็นเรื่องระดับประเทศเป็นเรื่องระหว่างประเทศ เรื่องของ ผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มันเป็นเรื่องของแผ่นดิน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากขอให้ไปอ่านประวัติศาสตร์ดูสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้ มีพระบรม ราชานุสาวรีย์ท่านนะที่นี้ ที่ข้างหน้าเนี่ยไปถ่ายได้เลยว่า พระองค์ท่านเป็นผู้ทรงริเริ่มในเรื่องของการตรวจสอบการทุจริต แล้วเป็นการทุจริตครั้งใหญ่ที่สุดของแผ่นดิน
เหมืองทองในยุคนั้น
เหมืองทองในยุคนั้น แล้วก็มีการ ประหารชีวิตด้วย
หลังปปช.ตั้งคณะอนุกรรมการสอบทุจริตเหมืองทองคำ เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมขอทราบนโยบายการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำ วันเดียวกันประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคิงเกตคอนโซลิเดเต็ดจำกัดให้สัมภาษณ์กับกองบรรณาธิการเครือเนชั่นเพียงสื่อเดียวปฏิเสธการโอนเงินจำนวนมากเพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐไทย
We've had no communication with the NACC, and we intend to be fully cooperative, fully compliant with the NACC, but we're not aware of any of the allegations that have been raised with the NACC.
ปัจจุบันคิงเกตดำเนินธุรกิจเหมืองทองคำใน3ประเทศได้แก่ออสเตรเลีย ชิลี และประเทศไทย คิงเกตบอกว่าแหล่งแร่ทองคำชาตรีในประเทศไทยมีทองมากกว่าแหล่งแร่ในอีก2ประเทศที่กล่าวมา คุณผู้ชมครับและในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการทำเหมืองทองคำที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งชาวบ้านที่นั่นก็พบว่ามีแร่ทองคำและก็แร่อื่นๆเกลื่อนกลาดเต็มพื้นดิน ชาวมวกเหล็กมีวิถีชีวิตที่ต้องทำมาหากินกับโคนมและการเกษตรกรรม นี่คือเหตุผลที่ชาวบ้านตำบลลำสมพุง ลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ต้องต่อสู้เพื่อบ้านบนดินผืนเดิมที่อยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษ ทุกๆวันครอบครัวสวาดกลางสามารถรีดนมวัวได้วันละ 50 กิโลกรัมจากวัวจำนวน 30 ตัว ปัจจุบันน้ำนมดิบส่งขายให้สหกรณ์โคนมใกล้บ้านอยู่ที่กิโลกรัมละ 18 บาท แต่วิถีชีวิตของเกษตรกรโคนมเหล่านี้อาจจะหายไป
แล้วมันก็ถ้าเกิดว่ามีสารพิษเข้ามา
หากเกิดเหมืองแร่ทองคำขึ้นในชุมชน
ลองคิดสภาพดูว่าทุกสิ่งน้ำฝุ่นละอองต้องมาแล้วแหละเนาะเหมืองแร่มันต้องระเบิดใช่ไหมล่ะ ทีนี้วัวน่ะแค่ได้ยินเสียงพลุเสียงประทัดมันก็ตกใจแล้วแล้วนับภาษาอะไรกับเสียงระเบิด
หินที่เกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นดิน เมื่อชาวบ้านนำตัวอย่างหินเหล่านี้ไปให้สำนักวิเคราะห์วิจัยทรัพยากรธรณีตรวจสอบพบว่านี่คือสินแร่ที่มีเหล็กและแร่ทองคำปะปนอยู่ด้วย และแน่นอนแผ่นดินทองคำเช่นนี้ย่อมเป็นที่ต้องการของบริษัททำเหมืองแร่ ปัจจุบันบริษัทฟ้าร้องจำกัดซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทอัคราได้ยื่นคำขออาชญาบัตรสำรวจแร่ในพื้นที่7แปลงร่วม 65,000 ไร่
ถามว่าถ้าให้สัมปทานทองคำเนี่ยใครได้ประโยชน์ ประโยชน์คือออสเตรเลียนะวันนี้ที่เราเห็นพิจิตรไม่ใช่พวกเราได้นะคะแต่แผ่นดินที่หายไปเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าพวกเราจะไปอยู่ที่ไหน
ชาวบ้านตำบลลำพญากลางและลำสมพุงส่วนใหญ่ถือครองเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสปก.แต่พวกเขากำลังสงสัยว่ายังมีสิทธิ์ปกป้องที่ดินของตัวเองอยู่หรือไม่ เมื่อพบหลักหมุดโฉนดที่ดินปักไว้ข้างหลักหมุดที่ดินสปก.ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในที่ดินของชาวบ้านหลายคน นางเอื้อเฟื้อชมกลางก็เช่นกัน
สองคนกับเพื่อนก็ไปขอลายเซ็นชาวบ้าน ไปถาม
ถามใครฮะ
อุตสาหกรรมจังหวัด ถามอุตสาหกรรมจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดเขาก็ ตอบเราไม่ได้แล้วก็ไปถามกรมที่ดินก็สระบุรี เขาก็บอกเขาตอบไม่ได้ว่าไอ้มุดอันเนี้ยมันมาจากไหน
สิ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีในเวลานี้ชาวบ้านบอกว่าไม่ต่างอะไรกับที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรก่อนที่จะมีเหมืองทองคำ ทุกอย่างถูกทำให้ดูคลุมเครือ พวกเขาตั้งคำถามว่าแผ่นดินทองคำควรเป็นของใคร ของชาวบ้านหรือของนายทุน และคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อนโยบายการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำส่งความคิดเห็นของท่านมายังทีมงานของเราตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจออยู่ในขณะนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลารายการรักโลกหมดลงแล้วผมทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัยและก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ